สวัสดีครับ พาเลาะพาทำนะครับ วันนี้อยู่ที่ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะพาไปเที่ยววัดพุทธนิมิตภูค่าวนะครับ ท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะตามไปเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ถนนเส้น กาฬสินธุ์สหัสขันธ์ มาสมเด็จนะครับ ท่านผู้ชม นี่ เราจะเลี้ยวเข้าไปวัด ภูค่าวนะครับ ถ้าภาษาอีสานก็เรียกวัดภูข่าว ครับเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเห็นไหมครับท่าน ผู้ชมเจดีย์ครับเจดีย์สวยๆนะครับ เห็นไหมครับนั่นแหละ เราจะเข้าวัดนี้เดี๋ยวเราดูนะเราจะเข้าประตูไหนเอ่ย เคยมาครั้งหนึ่งเราเข้าประตูทางโน้น อันนี้มีประตูไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ใช่ทางเข้าหรือเปล่าไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ อันนี้ไม่น่าจะใช่นะครับปิดประตูนี้ปิดนะครับ เราเราไปดูประตูโน้นนะครับ นี่สวยงาม วิวสวยงาม ดูประตูนี้นะครับ เนี่ยประตูนี้เปิดนะครับ วัดพุทธนิมิตภูข้าว ภูข่าวครับ นี่ครับทางเข้า บริเวณนี้จะมีนกยุงเยอะมากนะครับ แถวเนี้ยนะครับจะมีนกยุงเราขึ้นไปข้างบนเลยนะครับเพราะข้างบนก็มีที่จอดรถอยู่นะครับ นี่นะครับเข้าไป นี่ นี่ ตอนตอนสมัย เคาน์เตอร์ยังเด็กนี่เรามานี่รู้สึกว่าตรงนี้มันจะชันเนาะตอนนั้นนะ เป็นเพราะว่าเรามาครั้งแรกหรือเปล่ามันก็เลยรู้สึกว่า มันชันแล้วก็แคบนี่แถวนี้จำได้ไหมลูกมาน่ะ จำได้ไหมมีนกยุงเยอะแยะนะ เดี๋ยวเราจอดรถข้างรถสีแดงนี่ดีกว่า นี่นะครับ จอดตรงนี้ จอดตรงนี้แหละ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงลานจอดรถด้านบนแล้วนะครับมาดูบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม นี่พอจอดรถ ผมก็มองไปเห็นด้านในเห็นไหมครับมีกวางท่านผู้ชมนะครับ นี่ นี่ครับแล้วเราไปดูนะครับ กวางท่านผู้ชมนู่นเยอะเลยครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับนะกวางครับนะ หลายตัวเลยท่านผู้ชม นะ เห็นไหมนู่นเขาเลี้ยงแบบปล่อยเลยนะครับท่านผู้ชม เลี้ยงแบบปล่อยเลย นี่ครับ นี่กวางครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ เขาเลี้ยงแบบปล่อยเลยนะครับท่านผู้ชม เยอะมากครับ นกยูงก็มีนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปหาดูนกยูง ครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กวาง เห็นไหมครับท่านผู้ชมกวาง นี่ครับ นี้บริเวณที่ภูข่าวนะครับ นี่ครับ บริเวณเป็นลานจอดรถนะครับท่านผู้ชม นี่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเลย ครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับท่านผู้ชม เราจะเดินไปด้านบนครับ ตามมาเลยนะครับ นี่นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูป
ตรงนั้นเลยครับใช่ครับ ใช่ครับหัวหน้าตรงนั้นเลยนะครับแก
นะครับ
และก็หันทางด้านหนึ่งมีองค์เดียวในประเทศไทยและในโลกที่นอนตะแคงด้านซ้ายเพราะว่าตรงหน้าไม่นอนตะแคงเป็นใดไม่ได้เพราะว่า
นะครับ นี่ นี่นักท่องเที่ยวมานะครับแล้วก็มีการแนะนำ
แล้วก็ เป็นองค์เดียวที่หัวหนุนแขนเห็นไหมครับเป็นพระเศียรโล้นไม่มีพระเกศมาลากับหมวดผมนอนตะแคงด้านซ้ายมาตั้งแต่พศแปดสองพันกว่าปีพวกคุณท่านคุณนายคุณพ่อคุณแม่ได้มากราบไหว้ถือว่าเป็นบุญแล้ว
เราเดินขึ้นมาด้านบนนะครับท่านผู้ชม
เราอีกกลุ่มหนึ่งที่ไปไม่ถึงพระธาตุ
อืมสวยงามไหมครับท่านผู้ชม ครับ สวยงาม นี่มีการถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่นี่ด้วยนะครับท่านผู้ชม มีการถ่ายพรีเวดดิ้ง นะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ด้านนี้ก่อนดีกว่า
วางเจ้าสาวตำแหน่ง
นี่นะครับ โอ้สวยงามมากครับท่านผู้ชม นี่ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง โบสถ์ เดี๋ยวเราไปด้านหน้า ครับ ด้านหน้าพระประธานนะครับองค์ใหญ่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในนะครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะคะ วัดหลวงพ่อสมปรารถนา
ยังไม่ได้ผ่านยังไม่ผ่านหรือเปล่าเนาะ
โอ้ผ่านมาแล้วนี่ค่ะ
นี่ครับ
บ่บ่บ่ค่ะอยู่บ้านอยู่บ้านหนองสอ มาในนี้หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อสมปรารถนา ค่ะจะตามสมปรารถ
นี่ครับด้านในนะครับท่านผู้ชม
อยู่หมองมันบ้านหนองสอ
สวยสวยงามมากๆ
บ้านหนองสอค่ะบ้านค่ะมีเซเว่นค่ะ มีเซเว่นค่ะ วันนี้ต้องไปเพราะว่าไปขอพร
เป็นไงบ้างครับ สวยงามมาก
มีท้าวเวสสุวรรณค่ะ แล้วก็ต้นไม้ร่มรื่นมาก จะมีพระอยู่เดียว วัดหลวงพ่อสมปรารถนา
ทุกอย่างทำด้วยไม้นะครับท่านผู้ชม นะครับ
อ่ะทีนี้ค่ะลองดูทูบอ่ะดูทูบ นี่บ้านหนองสอค่ะเซเว่นนี่ค่ะ
เมื่อกี้ได้ถ่ายรูปกันยัง
ยังเลยเดี๋ยวต้องถามคนขับรถเข้ามาตรงกลับเส้นเดิมบ่
มาถ่ายรูปก่อน
มันจะมีหมองหนีเด้ อันเอ่อมันจะมีร้านกาแฟที่เป็นดอกไม้ไหมคะ
มาถ่ายรูป
เป็นร้านกาแฟ
ไปไหนกันแล้วก็ไม่รู้
ยืนเราดีไหม
พ่อให้คนสวยถ่ายให้ก็ได้พ่อมานี่
ได้ค่ะยินดีค่ะคุณพี่อะไรเอ่ย
วันนี้ วันนี้พระอาจารย์เพิ่นเอ่อผมก็มักแบบสมถะกับน้ำเพิ่นไหม ดีแล้ว อ่า
นักท่องเที่ยวมาแล้วครับใส่เสื้อเหลือง
โอ้แม่นจริงค่ะ
นี่ครับ พุทธศาสนา นะครับนี่ เข้ามาในเขตนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ไปด้านไหนดีไปด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ พุทธศาสนานะครับมาดูนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็น พญากนกพรวัฒนาพร เป็นพญานาคครับ พญาพรพิน เอื้อสมานจิต นะครับนี่ดู ดูเจดีย์นะครับสวยงามมากๆเลย นะครับ
ยายมาเร็ว เริ่มฉาจริงๆ
เจดีย์สวยๆครับ นะครับสวยงามมากครับ
ไม่ได้ไม่ได้จอม
เจดีย์ ต้องถอดรองเท้านะครับท่านผู้ชม นี่ มาดูด้านหน้า นี่ เป็นหินเป็นหินแกะสลัก
ใช่ถ่ายอันนี้ถ่าย เอ็ม วี ได้เลยนะเนี่ยผมว่า
ก็ถ่ายสิ นี่ ตรงนี้จะย้อนแสง สวยงามมากนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่อยู่ อยู่ที่วัดภูข้าวนะครับ วัดภูข้าว ภูข่าวคอข้าวข่าวครับภาษาอีสานก็ข้าวคอควายไม่เอก ครับ สระอาวอแหวน คอควายสระอาวอแหวน ไม่เอกคออาคาคาวอขาวไม่เอกข้าว นี่นะครับท่านผู้ชม อันนี้มี พระ อันนี้พระนอนลูกมาดู ครับ นี่ นี่มีพระนอนนี่มุมนี้สวยมากเลยเห็นไหมครับนี่ นี่ นี่ มุมนี้สวยมาก สวยมากสวยมากดู นี่ครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ บรรยากาศที่ภูข้าว อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้พาชมจนแบบ อ่าเต็มอิ่มเลยนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ภูข้าว วัดภูข้าว ภูข้าว คอควายไม่เอกสระอาวอแหวนนะครับภูข้าวครับนี่
ภูสิงห์ด้านโน้นบันไดสวรรค์หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น
นี่ครับ อันนี้เป็น
หลอกตัวเองคนครูบอกว่า
พระนอนนะครับ
หกร้อยห้าสิบสี่ หกร้อยห้าสิบสี่ขั้นนะครับ
นะครับ
ตรงนั้นล่ะที่เห็นนั่นเห็นไหมครับ ที่เรามองดูอยู่
นึกว่าจะพาเดินขึ้น
ถ้าเดินขึ้นกลับลงมารับเลยครับแรก
นี่ครับ
มีไง ดูนะครับวิกรูหกร้อยห้าสิบสี่ขั้นรอท่านอยู่นะครับบันไดสวรรค์
นักท่องเที่ยวมา สวยงามมากครับท่านผู้ชมมาทางนี้จะย้อนแสงนะครับเพราะว่า ดวงอาทิตย์จะอยู่ฝั่ง นู้นนะครับดวงอาทิตย์จะตกทางนี้ครับนะครับ ครับ นี่ครับ พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่เลยนะครับ เป็นหินแกะสลักนะครับ ครับ
วิดีโอมันกับทอง
นี่ครับ
บ่มาบ่เห็นมาให้บ่
นี่ ดูเจดีย์ครับ นี่ สวยงามมากเลยนะครับ แต่ว่าสถานที่แต่ละอย่างนะครับ ผมเองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าอะไรคืออะไรนะครับท่านผู้ชม นะครับก็เราก็ชมบรรยากาศที่วัด แห่งนี้ไปนะครับ นี่ครับ
ไม่ใช่ถุงเท้ามันเปียกตามหาถุงเท้า
นี่ครับผู้มีเห็นนกยุงด้วย
ที่เขาไปผ้าเพิ่นอยู่
มีเห็นนกยุงด้วยครับนี่นกยุง
ยางลงไปที่
ครับนี่นกยูงโอ้หลายเลยหลายตัวเลยครับ
เราอยู่ข้างหน้า
นี่ นี่ครับ
ไปด้านนี้ก็เหมือนกัน
นี่ครับมาดูนกยูง ครับ นี่ นกยูงเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ อยู่บริเวณกอไผ่แห่งนี้เนี่ย มันจะไล่จิกเราไหมเนี่ยเรามาใกล้ๆอะครับนี่ นี่นกยูง ครับ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ดู ดูนะครับ นี่นกยูงนะครับ ไม่ลำแพนให้ดูเลยนกยูง ครับ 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 นี่นู่นสวยงามเลี้ยงแบบธรรมชาติกินอะไร นกยูงครับ เป็นยังไงบ้างครับสวยงามไหม สวยงามไหมครับ เราชมอย่างเดียวนะครับ <laughs> เพราะว่า ข้อมูลแต่ละอย่างเราก็ ไม่ทราบข้อมูลเท่าไหร่นะครับว่า อะไรคืออะไรนะครับก็ให้ชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับเขียนว่ายังไง อ๋ออันนี้ก็จะเป็น คำคำคม มากกว่านะครับนี่ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปดู นี่ เจดีย์ นี่นะครับอันนี้เราจะเดินลง ลงแล้ว เดินกลับ นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปรวมนะครับท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว ติดด่านนะครับท่านผู้ชม ติดด่าน นักท่องเที่ยวกำลังถ่ายรูปนี่ครับ แม่ล่ะ แม่ลงมาแล้วเหรอ นี่
ทานให้อร่อยเที่ยวให้สนุกถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนครับ
นักท่องเที่ยวครับ เจอนักท่องเที่ยว
มีโอกาสมาเยี่ยมกันนะครับผมมาเยี่ยมกันคุณข้าวครับ ขอบคุณหัวหน้าคุณเมืองหวานครับกับหัวหน้าครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกคนนะครับทุกงวดนะครับ ครับทำอากาศแข็งแรงครับ สวัสดีครับ ครับครับครับมีความยินดีครับมีความยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้า เดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับสาธุครับสาธุ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ